สวัสดีครับ เดี๋ยวผมมาทำรีวิวให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็น SHARP สองพัน วัตต์ ที่บอกว่ามันไม่มีสายนะครับ มันมีสายแค่นี้ อุปกรณ์มันไม่ครบนะครับ ตัวนี้ปรับ volume ได้ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ กล่องฝุ่น นี่ครับ นะ เปิดฝาตัวนี้เทฝุ่นได้เลย นี่ครับ นี่เทฝุ่นทิ้งได้เลยนะครับ ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวมาเทสกันนะครับ อันนี้เปิดเบานะครับ ตัวนี้เร่งได้นะครับ เร่งได้ตัวนี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ด้วย นะครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ เวลาเราถอดกรองนะครับ เวลาเราถอดกรองทิ้งเราต้องกดปุ่มนี้นะครับ มีปุ่มนี้ กดปุ๊บแล้วก็ดึงออกมานะครับ เวลาเราเก็บปุ๊บ เราเข้าล็อกปุ๊บเรากดลงไป ปุ๊บใช้ได้ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ